ครับคลิปที่ 2 ของเตาที่ 8 นะครับ เมื่อวานนี้ผมโพสต์ว่า เราเริ่มอบประมาณเที่ยงครึ่งนะครับแต่ว่าพอเริ่มอบไปสักพักหนึ่งปรากฏว่าลมมันแรงนะครับก็เลยปิด มาจุดไฟ อีกทีเริ่มอบอีกทีประมาณ1 ทุ่มนะครับก็คือเวลา1 ทุ่ม อบทิ้งไว้เลย แล้วก็ อบทั้งคืนเลยครับ มาเปิดปล่อง เนี่ยตอน มาเปิดปล่องตอน 7:21 น.นะครับ อุณหภูมิที่เปิดปล่องคือ187 66 60ส่วน32นั้นเป็นอุณหภูมิข้างนอกนะครับ อบทั้งคืนแล้วพอเปิดปล่องได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ควันบ้าก็มานะครับอุณหภูมิก็ขึ้นไปที่ อุณหภูมิควันก็ขึ้นไปที่79 80ตามมาตรฐานเลยนะครับควันบ้าก็ออกมาแล้วก็ สักพักหนึ่งก็อุณหภูมิขึ้นไป85ผมก็ติดตั้งระบบเก็บน้ำส้มควันไม้ ไปดูช่องหรี่นะครับตอนนี้อุณหภูมิควันอยู่ที่92นะครับผมพยายามจะลดช่องหรี่ลง ให้มากที่สุด ตัวช่องหรี่เห็นไหมครับ สงสัยไม่พอคงต้องลดมากกว่านี้นะครับผมต้องไปหา แผ่นอะไรมาขยับเพราะว่า ไอตัวแผ่นตัวนี้มันขยับได้มากที่สุดเท่านั้นเองเดี๋ยวผมจะไปหาแผ่น เหล็ก แผ่นเหล็กเยอะแยะครับถ้าเราทำเตาเนี่ยมีแผ่นเหล็กเยอะแยะ โอเคแผ่นเหล็ก มันไม่ค่อยโฟกัสใช่ไหมครับ กล้องตัวนี้เป็นอย่างนี้ เอาละผมจะเสียบแผ่นเหล็กนี้เข้าไป ทำมือเดียวนะครับ ทำมือเดียว เพื่ออะไรเพื่อที่จะหลีให้มัน หลีให้เล็กกว่านี้อีก เอาละครับผมหลีเล็กลง เล็กขนาดนี้เลยครับ เล็กเล็กอีก เอาละ ที่หลีเล็กลงอีกเพราะว่า มันเป็นไม้แห้งสนิทอยากให้กระบวนการเป็นไปอย่างช้าที่สุดอุณหภูมิต่ำกว่า90องศาอุณหภูมิควันนะครับ แล้วก็ มันมีอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องควัน เรื่องลมก็เลยเอาไอ้ตัว ที่ครอบมาครอบแล้วก็เจาะช่องเอาเทอร์โมคัปเปิลเสียบเข้าไป มัน จะมีผลต่อ อุณหภูมิในเตาหรือไม่อันนี้ไม่รู้อะต้องวิจัยอาจจะมีผลบ้างครับแต่ว่ามันต้องแลกมากับน้ำส้มควันไม้ กับอุณหภูมิ เราดูอุณหภูมิไม่แกว่ง ขึ้นลงอะไรก็น่าจะโอเค อุณหภูมิ ดูกราฟนะครับ กราฟไปที่อุณหภูมิขึ้นมานั่นน่ะจะเห็นว่ามันเปิดปล่องครับเปิดปล่องปุ๊บซัดขึ้นเลยเห็นไหมครับ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเตาก็จุดติดละ ไอหัวหักลงในตรงเส้นสีดำไอบนสุดนั่นน่ะก็คือผมปิดแก๊ส แล้วก็เริ่มหลีครับเริ่มหลี อุณหภูมิควันลงมาที่ มันยัง92อยู่เลยครับนี่ไม้แห้งจะเป็นลักษณะนี้ อุณหภูมิจะสูง ไม้แห้งครับอุณหภูมิควันอยู่ที่92ผมหลีลงเล็กลงอีก ไปดูสิ ผมจะหลีเล็กลงอีกนะครับ เห็นไหม น่าจะเห็น อันเล็กสุดๆไปเลยครับ เอาดูสิ จะคง92ไว้อีกได้นานแค่ไหน นี่น่าจะ8 มิลนะครับนี่ ความ นี่เล็กนิดเดียวแล้วครับเนี่ย น่าจะเท่านิ้วก้อยแล้วครับนี้ ดูซิว่าอุณหภูมิจะเป็นยังไงจะดับหรือไม่ดับ อุณหภูมิควันจะ91ครับได้ผลครับลงมา91หักลงมายืนดู เดี๋ยวผมจะหยุดคลิปไว้ก่อนสักประมาณ1นาทีนะครับหรือ2นาที เดี๋ยวมาดูกันว่าการหลีเล็กขนาดนั้นเนี่ย มันจะทำให้กระบวนการเสถียรหรือเปล่า โอเคครับผ่านไปประมาณ 2-3 นาทีนะครับ อุณหภูมิ จุดที่1เนี่ยลดจาก360กว่าลงมาเป็น357แล้วก็ดีดกลับขึ้นมาที่360นะครับ จุดที่2กลางเตาอยู่ที่103จุดที่3คงที่ที่87จุดที่4อุณหภูมิควันนะครับ89 89ต่อติดต่อกัน2นาทีแล้วนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ถึง5นาทีเนี่ยแสดงว่ากระบวนการน่าจะโอเค อุณหภูมิเฉลี่ยคงที่ที่159 160โอเคผม happy นะครับนี่ ผม happy นะครับ ถ้าผม happy แบบนี้ผมก็จะปล่อยทิ้งไว้แล้วก็อีกประมาณสักเดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้สัก10นาทีผมจะกลับมาดูใหม่ ว่าอุณหภูมิเฉลี่ยลดลงถ้าลดลงอาจไฟอาจจะดับต้องคอยดู อัตราการไหลของน้ำส้มควันไม้นะครับ นะฮะหยดเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้ยังไม่ได้เปิดน้ำหล่อเย็นนะครับ ขอบคุณคุณสุชาวอีกครั้งหนึ่งครับนึกถึงระบบน้ำส้มควันไม้ครับ ผมมีแผนจะประดิษฐ์เครื่องกรองน้ำส้มควันไม้เหมือนกันนะครับตอนนี้ซื้อถังมาละ ก็จะจัดเป็นระบบตอนนี้มันยังไม่ได้มีกระบวนการจัดเก็บแล้วก็กระบวนการกรองกัน ก็ยังไม่ได้เอาไป ใช้งานนะครับเพียงแต่คนใกล้ชิดเท่านั้นที่บอกและบอกว่าเอาไปใช้ก็กำชับนะครับยังไม่ได้ ยกเว้นแจกให้ไปวิจัยนะครับสำหรับอาจารย์ที่ เขาจะไปศึกษาวิจัย ส่วนรอบๆชาวบ้านนี้ยังไม่ได้แจกไป มากนักนะครับ โอเค แต่ก็มีบางส่วนแล้วล่ะครับที่ ครบ3 เดือนละตั้งแต่เผาครั้งแรกๆนู้น ใครที่สนใจก็แวะมาที่สวนกันแล้วกันนะครับมีน้ำส้มควันไม้ให้ ขวดสปอนเซอร์หนึ่งนะครับมาคุยกัน โอเคครับ ไปคงที่ที่89นะครับ ไปดูช่องหลีอีกนิดนึง นี่ครับ หลีเล็กขนาดนี้เลยครับ หลีนิดเดียวจริงๆนะครับลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ